ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
วันนี้นะครับมาเดินเล่นชิลๆนะครับหาอะไรดื่มเย็นๆนะฮะมองไปมองมา ร้านนี้ดีกว่ามามองคาเฟ่เอ๊ะแต่ทำไมเขาเขียนมาแมนอ๋อภาษาฝรั่งเศสครับอ่านว่ามามองคาเฟ่แล้วเราจะมองทำไมเข้าไปเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณเมย์
สวัสดีครับ
ร้านนี้ชื่อมามองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมาหมอ
มามองคาเฟ่ครับคุณผู้ชมครับเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยจะมีเชฟทำเองแล้วก็เสิร์ฟให้เองเลยไหนอะครับ
ผมเนี่ยนะครับ
อ้าวคุณเมย์เป็นเชฟ
ครับผม
ถ้างั้นดีเลยวันนี้เนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำครับ
วันนี้จะแนะนำเป็นกาแฟนะครับเป็นมอคค่าเย็นฮะมอคค่าเย็นนี่จะใช้เมล็ดกาแฟจากเชียงรายฮะใช้แค่คั่วระดับกลางก็จะชงกับนมสดน้ำเชื่อมแล้วก็โกโก้นะฮะชงเสร็จก็เทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพครับจะเสิร์ฟคู่กับเค้กแอปเปิลวอลนัทนะฮะราดด้วยบัตเตอร์สกอตรับรองเข้ากันฮะ
ครับ ครับ
มาที่ร้านมามองคาเฟ่นะครับห้างธัญญาปาร์คศรีนครินทร์ครับอาคาร A ชั้น 2 ครับ
ครับผมวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จาก EPP นะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้1ชุดแล้วก็มีคูปองส่วนลดนะครับโทรไปขอส่วนลดได้เมื่อซื้อสินค้ากับ EPP ครับ
ขอบคุณครับ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ
หวังกิมเล่งร้องเพลงให้เจ้าฟ้า
โอ้ตายเลยถ้าร้องอย่างนี้เจ๊งจริงๆแล้วไม่มีอนาคต
เอา
หรือเป็นคนจีนป่ะเนี่ย
คงจริงสิครับ
คนจีนก็ต้องร้องจีนให้ชัดสำเนียงจีนไม่ชัดเลยอะโหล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 
ตะหลิวครับไม่ใช่ไม้ครับตะหลิวตะหลิวครับคือบอกให้มาให้จังหวะเฉย
โอ้ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค
วางกิมเล่งร้องเพลงให้เจ้าฟังเสกจากลูนางไปบางแสงลิงแรงสุขี ลูมาจันตกน้ำตกเมื่อยามหลับ ผมร้องไม่ทัน
ลีมากๆลีมากๆเดี๋ยวว่าเอาอ่างเปาให้หรืออยากได้อ่างเปาซองใหญ่ๆใช่ไหมเดี๋ยวว่าจัดให้เลยแต่ว่าอย่าเพิ่งเอาอ่างเปาได้ไหมตอนนี้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยหิวข้าวมาไล่มาบ้านหรือ
โอ้ย ผมไม่เตรียมหรอกผมกะว่าได้อั่งเปาจากอาเป็ดแล้วผมก็ไปซื้ออะไรกินผมจะทำทำไม
ไม่มีเหรอ
ไม่มีอ่ะ
โอ้ตายเลย
ทำเองแล้วกัน
เลือกไม่ใช่ปัญหาเอาถ้าอาทำเองกินไหมล่ะ
กิน
แล้วเองคิดว่าอาทำได้ไหมล่ะ
คิดว่าอาทำได้แต่คิดว่ากินไม่ได้
เดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะทำอาหารให้อร่อยสักมื้อหนึ่งเลย
ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ 2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
งั้นก็เริ่มจากตัด
ยังไม่ตัดโอ้กรรไกรคมมากครับเดี๋ยวผมตัดให้ครับ
ต้องเคี่ยวกะทินะปิ
ปิดไว้ก่อน
ดไว้ก่อนแล้วกะทิมันเดือดนะเดือดยิ่งเคี่ยวกะทิมันแตกมากเท่าไหร่นะมันยิ่งอร่อยมากเท่านั้นเสน่ห์ของอาหารในปลายจวักนี่เขาเรียกว่ามันต้องคนพอแตกเสร็จเรียบร้อยกะทิแตกเสร็จเรียบร้อยก็ใส่เครื่องแกง เราเตรียมใส่ไก่นะนี่หั่นไก่ประชดใครหรือเปล่าเนี่ยฮะ
มีฐานะฮะ
อ๋อมีฐานะเลย แล้วเนี่ยการทำมันเนี่ยพวกนี้ก็ไม่มีอนาคตเขาต้องร้อยนี่ทำให้เป็นรีทำให้เป็นมนนิดนึง
อ๋อ
นี่ไม่ได้เรื่องสักอันหนึ่งไอ้อ้วนเลย
อาจจะเหลือไว้ทำอะไรครับเนี่ย
เหลือให้มึงถาม ตามแล้วโอเคก็จะได้ไป
ผมลืมไปผมมีเสื้อมาแจกให้อาเนี่ยสวยๆหนึ่งตัวของ QT ครับ
โอ้โหสวยมาก
นี่ฮะให้อาไปใส่
สวยมากชอบมาก
ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ไปกดไลค์ใน Facebook นะครับไปดูเขามีหลายลาย
ไปดูได้เลยมีหลายลายใช่ไหม
ไปสั่งซื้อได้ถูกๆแต่วันนี้นะครับผู้ใหญ่นะครับมารายการของเราเราก็มอบถ้วยเพชรไดมอนด์นะฮะให้ไปใช้ก่อนเลย1ชุดนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ด่วนทางรายการมอบให้อีก1ชุดครับ
จริงแล้ว เพชรไดมอนด์นี่น้ำอะไร
นะฮะ ครีมโซดา
แล้ว
นะฮะลองทานดูครับโอ้โหเป็นไง ใช้ได้
สุดยอด
ตอนนี้มี2แผ่นป้ายครับป้ายที่1นะครับถ้วยเพชรไดมอนด์ครับป้ายที่2 EPP ถ้วยใสปิ๊ง GPPS ครับ
ครับดูสิ
ถ้าเกิดว่าเลือกได้นะครับได้เครื่องปิ้งขนมปังพร้อมชงกาแฟ
เดี๋ยวจัดเลยเต็มเต็ม
แต่ถ้าเกิดเลือกพลาดนี่เลยครับ เอาไปหาอะไรปิ้งเอาเองครับ1 ถึง 2เลยครับ
เอาเรื่องสองแล้วกันอ่ะเจรไนใจ
อ่ะ EPP มอบเครื่องปิ้งขนมปังและชงกาแฟออโต้ครับ
เป็นไงเป็นไงเห็น
เครื่องนี้สามารถชงกาแฟได้แล้วก็ปิ้งขนมปังในเวลาเดียวกันอาครับลืมอะไรไหมฮะอั่งเปาซองใหญ่ๆฮะที่จะเอามาให้ตรุษจีนนะ
อ๋อลืมแล้ว
อั่งเปาซองใหญ่ๆนะ เตรียมมาป่ะฮะ
ไม่เตรียม อยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ใช่ไหม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ตาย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 
ตายไปเอาที่รถดูสิโอ้โห
ดีพอดีรถจอดอยู่ไกลเลยมาช้านิด
ว้าว
ก็ต้องใหญ่จริงอะดิสินเจียยุอีนกันนี่หัวชัยร่ำรวยเฮงเฮงในอ้วน
โอ้โห โอ้ยขอบคุณครับไปครับ
แข็งแรงนะ
โอ้ขอบคุณนะครับโอ้ย
ครับ โอ้
โอ้ย แสดงอิ่มจริง
เรียบร้อยไปก่อนแล้ว
โอ้อิ่มจริงนะฮะเลยมากินแกงไก่นะฮะโอ้ยไหนดูสิ หนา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  เฮ้ย ซองใหญ่อย่างเงี้ย โอ้ เสียเขียวนี่หว่า ร่วมสนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย เครื่องใช้ไฟฟ้าออตโต้หนึ่งทางเลือกเพื่อคุณน้ำมันพืชหยกมีหยกติดครัวแล้วคุณจะติดใจ เดี๋ยวนี้นะครับคุณผู้ชมร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยในตำนานเนี่ยนะครับเขาชอบแยกมาเปิดเป็นสไตล์ modern เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยนะครับอย่างร้านนี้ครับเมื่อก่อนอยู่ตลาดน้อยเดี๋ยวนี้มาเปิดที่คลองเตยแล้วเปิด 24 ชั่วโมงเลย
ช่วงต่อเตี๋ยวเดี๋ยวเดียวอร่อยกับฟ้าไทย
สวัสดีจ้าน้องลี่
สวัสดีค่ะพี่ตี
โอ้ยร้านนี้ลี่ลูกชิ้นปลาใช่ร้านเดียวกับที่ตลาดน้อยที่เปิดเป็นร้อยปีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ร้านเราแต่งแบบสไตล์โมเดิร์นค่ะ ความอร่อยยังคงเดิมค่ะ
อ๋อแสดงว่าเปิดอีกสาขาหนึ่งครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นแบบโมเดิร์นด้วยแล้วความอร่อยที่เขาติดใจกันเป็นร้อยปีเนี่ยความลับหรือว่าสูตรเด็ดคืออะไรจ๊ะ
อยู่ที่ลูกชิ้นปลาค่ะทำมาจากเนื้อปลาแท้และใส่หมกเพิ่มความอร่อยด้วยทุกชาม ที่สำคัญเรื่องน้ำซุป ร้านเราใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปน้ำใสมาปรุงค่ะ เพราะคุณภาพเยี่ยมไว้ใจได้ทำให้น้ำซุปหอมอร่อยได้รสชาติคงที่ประหยัดเวลาค่ะ ลูกค้าติดใจขายดีค่ะ
โอ้มิน่าล่ะเปิดเป็นร้อยปีแล้วครับคุณผู้ชม นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ลูกชิ้นปลาอร่อยอร่อยนะครับร้านนี้มีเอกลักษณ์คือเปิด 24 ชั่วโมงมาชิมเวลาไหนก็ได้นะครับร้านอยู่ไหนจ๊ะ
ร้านลี่อยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทย สาขาคลองเตยถนนพระราม 4 ค่ะ
วันนี้เราก็มีนะครับผลิตภัณฑ์น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยนะครับมามอบให้ใช้ปรุงก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยจะได้เฮงเฮงขายดีเป็นร้อยร้อยปีเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปฟ้าไทยอร่อยสะดวกประหยัด